ยางที่ได้เฮา โอ้ยคนที่เขานับถือมือนี่ล่ะ พี่น้องเออมาเป็นแกงเลยค่ะพี่น้องแม่เขาว่าเขาเป็นลิลีป่ะ เอาเดี๋ยวจุดธูปบอกปู่องค์ดำก่อน เดี๋ยวเขากำลังจะ มาทำการจุดธูปอธิษฐานจิตบอกปู่ก่อนที่ทุกคนร่วมบุญมาอนุโมทนาบุญด้วยนะครับเนี่ยครับผลไม้เก้าอย่างสี่ชุดนะครับแล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอกสี่ชุดครับถวายปู่องค์ดำปู่เวทองค์ย่ามณีจันทาครับ นี่เดี๋ยวเขาจะจุดธูปบอกปู่ว่า สิไปแก้บนครับมือนี้ มาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภริตวานะเมตังสะเมตาปะทันตาอวิคิตจิตตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจรูเปคิริสิขะลตเตจันตลิเควิมาเนทีเประเทจคาเมตลุวนาคาเนเคหะวัตุมิเขเตภุมมาจยันตุเทวา ชละทละวิสเมยขะกันธรรมนาคาติตันตาสนิเกยังมุนิวารวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสมนกาโรยมทันตาธัมมัสสมนกาโรยมทันตาธัมมัสสมนกาโรยยัมปทันตาสวดพร้อมกันนะวันนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทานคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิตุติยัมปีกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทานคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิตติยัมปีกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทานคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิเมตตัญจะมหาราโพปิโยนาคขันธปริตังสาธุปูเอ้ยเมื่อนี้ลูกอาจารย์นอตตีพร้อมทีมงานพี่ก้องอาจารย์บอลแล้วก็ หลายๆคนจึงเจทักพร้อมเมื่อนี้สีทำการไปแก้บน ตามสัจจะวาจาที่ให้ปูส่วนผลไม้ที่เอามาวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวลูกสิมาจุดธูปถวายอีกเทื่อนึงเด้อกับดอกกุหลาบอันมื้อนี้สิมาจุดธูปบอกว่า ลูกจะแต่งเป็นเจเนี่ย ไปเซเว่นรับจุดประสงค์ของปู่คือเซเว่นหน้ามนแล้วก็ขากาแวะตลาดให้ตามสัจจะวาจาที่ได้ให้ปู่ไป มื้อนี้ก็ให้ปู่ได้รับรู้รับทราบหากสิ่งใดมันล่วงเกินผิดพลาดประการใดก็ให้ปู่อโหสิกรรมอย่าถือโสดโกรธลูกหลานเด้อกับมวลมวลหูว่าปู่มักแล้วงวดหน้าเนี่ยงวดวันที่สิบหกเมษายนนี่ก็ขอให้เลขเขาเข้าอีกเด้อปูเด้อเลขเขาก็ขอให้ออกในใบแดงให้มาลางก่อนแล้วก็บนน้ำสามตัวก็ได้แล้วแต่ปูจะเมตตาใบแดงของเขาสิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดซื้อหยังก็ได้ขอให้มีสี่ซื้ออีหยังก็ได้ขอให้มีสี่มีสี่หยังแน่สี่สาม สี่สอง สามสองแล้วก็สี่ศูนย์ สี่สาม สี่สอง สามสองแล้วก็สี่ศูนย์ สามตัวมีสี่สามสองกับสี่สามศูนย์เม็ดเดียวตัวเดียวคือสี่สามสามสี่ขอให้ปูโดนบันดาลให้มาในใบแดงนี่ทอนั่นให้มาล่างก้อนแห่งดีเด้อปูเด้อขันบนกับสี่สามสองกับสี่สามศูนย์เด้อให้ปูโปรดเมตตาเนื้อทาสำเร็จลูกขอบนต่อ เลยลูกกับที่แต่งเป็นอีเจน็อตนี่แหละ ขึ้นเวทีงานวันไหลมือนั่นเลยเพราะว่ามือนั่นเลขออกพอดีเด้อสิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดคนน่ะน่าจะมาเป็นหมื่น หูว่าปูรับป้อนแล้วปูน่ะรับแล้วนี่ละมากันขึ้นเวทีพร้อมไอ้ไหมไทยเลย
ทีมนี้เด้อห้ามขาด
อืม ให้ปูโปรดเมตตาเด้อเพราะว่า หัวว่าปูน่ะรับคำขอแล้วคือมีความหูสึกคือยังงวดกว่าลูกบอกว่าปูรับคำขอแล้วเหลือแต่ลูกสิมากล่าวว่าลูกก็ไปนอนคิดอยู่มือสองมือก็ตัดสินใจแล้ว เพราะว่าคนมันมากค่ะบ่หมื่นกับสองหมื่นน่ะคนหมื่นนั่นก็จะ ขึ้นเวทีเลยนะปูเด้อใส่นี่แหละจนบุลาทั้งงานเลยนะปูเด้อให้ปูโปรดเมตตารับคำอธิษฐานของลูกในเด้อให้ออกในใบแดง ทอนั่นเด้อปูเด้อสี่สามสี่สองสามสองสี่ศูนย์สี่คู่นี่ทอนั่นเด้อปูเด้อมาลางก่อน แข่งดีปูเด้อสาธุเด้อ มันแน่นอก
เนี่ย
ยกออก
ยกออก
แน่นไว้ในในใจตลอด เขาสิเศร้านับถือมือนี่ล่ะ
ข่อยก็มาทำถือกันดิ
อ้าวมึงก็เศร้านับถือกันมาเลย
เบิ่งนั่นแหละผ้าข่อยเฮ็ดหยังก่อน
โอ้ยแป้งก็ติดอยู่
อีเจบอนเนี่ย
บ่ได้เตรียมนะครับนี่สดสด
สดสด
กลับไปเมียป่า
บอเมียบอกดีใจ
ดีใจ
ได้เพื่อนสาว
ได้เพื่อนสาวดื้อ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 เขาที่ต้องนับถือมือนี่เด้อดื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 ้อไอ้ สี่สาม
รวย
สี่สองสามสองสี่ศูนย์รวยเฮ้ยสี่สามสองสี่สามศูนย์เฮ้ย เสียงสองเนี่ย ฝากลูกเจี๊ยบทั้งหลายด้วยนะคะ
เจ้าเขินบ่อย
เขินเนาะ ลูกค้าเห็นอย่างอันนี้ตอนนี้ว่าขั้นเขินบัตรยุทธตลาดล่ะกับเซเว่นมันโอ้ย
บ่เป็นหยัง
อันนี้บ่เท่าไหร่ที่ผมเมษาได้นี่เขินก็นี่ว่าคนเป็นหมื่นเลยหมื่นนั่น ก็เห็นอยู่ตัววันไหลคนไหลไปเลยอ่าตอนนี้เขาก็มาฮอดตลาดเลยเด้อค่ะบัดนี้คนก็หลายหลายค่ะไข่แน่อยู่เอ่อบ่หลายเป็นไหนน้อยอีกอง
บ่หลายอีน็อตมื้อนี้คนหน่อย
อืม
เสียดายกูอยากให้มึงน่ะเจอคนหลาย
เนื้อ แล้วทำนี่เขาก็สิเศร้าน้ำถืออยู่
เนี่ยสิจื้อ
อันลงมาคือสวยแท้ไทยบ้านว่านะครับ
เออ
อย่าไปหยองแตะว่าคัน งวด
งวดไหน
ทิมหกนี่เขายิงเนี่ย คืนเวทีวันไหลประกาศก้อนไหมไทยเลย จ้าทั้งเวทีเลยนะพี่น้องจำคำผมไว้โลด
นมมันยังไงบ่
โอ้ยจะเอาผิดเลย
เออ
นมใหญ่กว่าหน้า
เออ
เออที่เต้นแบบ นั่นแน่นออกโอ้ยคนเหลียว เขาซ่อนนับถือข่อยเป็นย้อนมูเจ้าเด้อ นะปูจัดมาโลดยังเหลือเซเว่นอีกต่อนี่เฮ้ยอีบอนนี่ฮานี่
เออข่อยบ่ฮู้จักข่อยดอกข่อยฮู้จักเจ้า
กระเทยอย่างคือว่ามีนม
เออ
มีแต่ขี้โผ
อ่าเดี๋ยวเขาจะเข้าไปข้างในเลยพี่น้องเดี๋ยวตอนนี้กำลังเซตกล่องกันอยู่ครับพี่น้องกะ อยากอายอยู่ได้ใครอยู่คนมันบ่หลายเพราะมันเป็นวันวันทั่วไปถ้าวันจันทร์นะมันลงตลาดนี่หลายกว่านี้ใครแน่อยู่ค่ะพี่น้องโอ้ยค่ะปะนะครับพี่น้อง ว่าตรงๆก็เจ้าบ่ฮู้จักแม่นบ่แต่เขาฮู้จักบักนี่คักๆเลยเนี่ยไทบ้านผมเนี่ย
เอาผู้ใดเป็นผู้บนก็ผู้นั้นละ
เอาผู้นั่นเหรอ
ใครอยู่มีหมู่เกิดแม่นมาผู้เดียวแล้ว เออ
มามาถึงมือ
อืม ฮะ ไอ้ยังเปิดแห้งแล้วไงไง เออยังยังเปิดแห้งไงคน โอ้ยอะไรคนเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวทำใจก่อนนะ
เจ้าใส่หมวกกันยังไงใส่วิก
ไปปิดไว้แล้วนะ โอ้ยดู อันเขาหัวจักกูนี่สิ
ก็เป็นหยังไป
อัน
บ้างจังหน่อยแล้ว
ป้ายข้ามถนนสงกรานต์ ป้ายละพันคอนะบางหรือน้ำร้านค้าขอมาหรอกวันวันจันทร์นาที่ขึ้น
โอ้
ได้สิบกว่าป้าย
ครับ
มันจะเป็น ขึ้นว่าอาจารย์น็อตตี้
ยังจำผมได้อยู่บ่นี่
อุตส่าห์ปลอมตัวมาเลย
ความโตมาไหนก็ได้
พี่น้องเดี๋ยวทำบุญกันนะพี่น้องซอยตลาดเพื่อนเอ่อขึ้นป้ายสงกรานต์เนาะครับเนาะเริ่มของเฮาเล่นจังมือครับเนี่ย
อ่าฮอดวันที่สิบห้าครับ
ตอนวันที่ที่มาเนาะครับเนาะ
ไปว่าเจนอตเด้อเจนอต
เฮ้ยเอาตำหนักปูใหญ่นี่ละ
เขียนคำว่าจังไหนซื้อป้ายมาเนี่ย
อ่ะ ตำหนักปูใหญ่ออนน็อตก็ได้ครับข้างหน้าวะหรืออยู่หลังก็ได้อยู่หน้าแล้วแต่หามุมมาโลดโอ้สูงกว่าไอ้คน
ไปเลยไปเลย
เฮ้ย
ยัน
เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อเมื่อเมื่อ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไอ้เอาเสียงยังวะ
เขาเสียงเนี่ย
เขาเขาต้องเอเสียงธรรมดาแหละเพราะว่า เดี๋ยวประชาชนจิตแตกตื่น เออใครอยู่คนมาหลายมือนี่
ตาเบิ่งแล้ว
ไปแม่
เออ
มึงนี่มึงอยาก
โอ้ ไอ้หัว
อยากกิน
โอ้โหโอ้โห้
โอ ยมามามากูจะพาใจตลาด
เออ โอ้ย
เสียงใด
มือนี้ผู้ใดมาเต้นครับเจน็อตเราอีซอยอุดหนุนนะครับมือนี้
เออมันนี่ผู้ใดเต้นเขาเต้น
เออ สวัสดีค่ะมาแล้วเด้อคนจริง
เอ้ยเหมาแล้วเนี่ย
มาเลยมาเลย
เขาที่เศร้านับถือมือนี่แหละ โอ้ สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะแล้ว โอ
สวย้
ย
ดุย
โอ้มาเสื่อนตัวมันออกป่ะแม่
เก้าแปด
เออผมซื้อแปดเจ็ดโอ้บ่กลับหัวครับนี่นี่คนกลับหัวเนี่ย
นี่ครับ
สามตัวก็เลยได้แก้บนปู
บ่บ่บ่ได้ตัดหัว บ่กลับหัว
สี่คู่ต้องเอาเหมือนกันแม่อย่าไปตัดออก
หัวนี้
หัวนี่ก็สี่สามสี่สองสามสองสี่ศูนย์เขาเอาเหมือนกันเขามักตัวไหนเขาจังมั่นเพิ่มเงินเอาอย่างน้อยเขาก็ถือ
แม่นนั่งมามาหลาย
เงี้ย ก็บอกปูว่าถือเดี๋ยวแต่งตัวเป็นเจ้ไปย่างตลาดนี่ได้มาอยู่นี่ <laughs> ขายยังแน่แม่นี่
จ้าก็ได้ขายอยู่
เออเอายังเขาเจ๊
เห็นอาจารย์แห่ออกบัตร
โอ้เห็นอยู่นะค่ะโอ้เห็นอยู่นะคะ เออเออ
อยากหยังอีนอดอยากหยัง
ยัง
เออ
เอาเจ๋งๆเรื่องวัน
อันนี้เอาเจ๋งๆแท้แม่คันออกเนี่ยผมจะใส่เจ้คือนอนวันไหลผมหมดละ
เอาเต้นกับเราจะเพียงเนี้ยเออ
มัดเจ้าบ้านนี่แม่เนี่ย
เออ เฮ้อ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 
เออ เอา
แม่กะสินั่ง
เอาเบิดป่ะ
เอาอีกแจกคน
มือนี้เบิ้งเด้อ
เอานี่ โอ้ย โอ้ยไก่คน
ไอ้เฮ็ดหยัง
เออคนมาแม่อายทำไมคนเยอะแยะ
แม่
นั่น
อาจารย์ในหลายอยู่
งวดนี้กับบ่ได้หลายบันไดครับแต่ว่ากับพอได้ค่าหมอลำอยู่ ถ้าดอกเข้าแปดได้หลายกว่านี้แม่เป็นเจ้าบาทหลัง
แม่บ่ถูกจักบาทเด้แม่บ่กลับหัว
เมา
เก้าแปด
เมาเด้อพี่น้องเดี๋ยวจังแจกให้บ้าน
สองร้อยคูณสองร้อย
โอ้
เมษาอย่าลืมไปมวนน้ำกันด้วยแม่
จังเอางวดหน้าแม่
แม่เบิดเบิดลอยนึงบ่ เอายกไปไหมฮะ
เฮ้ยมาแมนบักทัว
แต่เราว่าเบิดเนาะ แม่เลยเอาเบิดแล้ว
โอ้เจ็บมาทอง เอาแม่เด้อพี่น้องเด้อ
แม่นแม่น
เออ มีมีถุงป่ะครับเนี่ย
ถือเลยได้ยิน
บ่ถือเอา
ปีกไก่นะมามา
ครับ ไข่มดแดงแห้งใดครับ
บอกละห้าสิบบาท
เออเอาสองหมอครับเอา
สองหมก
นี่ไข่มดแดงบ่เนี่ย
แล้วเขายัง
ไปกินน้ำกันนะครับบัดที่นี่
ครับยังไหน
ค่ะไปกินน้ำกันบัดที่นี่
เออ เอาเอาเหมือนเลยนี่
โอ้ย
ดูอะไรหลายเลย
สีเหลือง
แมงคุด
แมงคุด
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่ทันมุก
อย่างเช่นสีเหลือง
แมงโก้
สีเหลือง
เยลโล่
ตัดออกเยอะ
ครับ
อันนี้จะ
บ่ต้องท้อนก็ได้ครับ บ่ต้องท้อนก็ได้ครับ เอาทุนนี่แล้วอ่ะแม่
อาจารย์นั่นคือสวยเลยเดี๋ยวทั้งหมดเดี๋ยวทั้งหมดเดี๋ยวทั้งหมด นั่นสวยเนาะ
เห็น
เออ
เอาไอ้กล้องไทย
จานบอล
บ่แม่นไทยเฮาไทยเฮา
จานบอลแล้วไทยพี่เจ้ามา
เห็นบ่
จานบอลมาไทยพี่เอ เอฟซีเลยนี่ค่ะ ซีอาจารย์นอด
มาเจ๊กล้องเขามาดิ
เฮ้ยกันน้ำบอก
เออมา
มันยังครบทีมแล้วเอาพ่อไหมโอ้พี่วะพี่
เจ๊เจ๊
เจ๊
เดี๋ยวทั้งนั้น
เออเอา
จานรถนี่นะจ้าก็
เอามือกองข้าง เอา อ่าอ่านี่ คนละร้อยเด้อเด็กน้อยนี่เอา อ่าเห็นไหนจ้า อ่าเอาโอ้สาธุครับคุณแม่ให้หกถุงนะครับ ครับปะนะเออ
อาจารย์น็อตอีกหวยอีกร้อยร้อยล้าน
แม่เด้อ โอ้ขอบคุณค่ะ โอ้ ฮะเออเล็กน้อยนะจ้าผู้ใดมีลูกน้อยเด้อ ขอบคุณดอกกุหลาบครับ เออ เขาเขาสิเช่านับถือกับมือนี่แหละพี่น้อง
เขาหนาจะ
ว่าว่าหนาวตรงตรงสาม
เก่งๆเลยแม่ครับได้หลักของเขาโอ้นั่นถือพร้อมป่ะเออ มันหมานเด้อแม่เด้อครับ โอ้อันนี้เห็นกันดู ครับ มันหมานเลยครับเด้อ
อยากให้จอดร้านไหนเต้นทาเลยนะ
เอาเอาเหมือนเลยนี่ครับยี่นี่
เจ๊เราเป็นภาพมาเหมาตลาด
อันกลับไปเมียป๋านี่ซอยผมเนี่ยเด้อ เดี๋ยวคุณแม่ให้ดอกกุหลาบครับเดี๋ยวดอกไม้ไปไหว้ปู่พอดีเลย เออพี่น้องถือเลขกับเองทีละผมแต่งอยู่ปีนึงก็ได้เด้อว่าจะถือทุกมือเออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้มาค่ะ
ถ่ายรูปด้วยค่ะ มามาแมว
มาค่ะแม่
สวัสดีค่ะ
ได้ละกล้องแม่เดี๋ยว
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ กลับไปเมียป๋าเฮ็ดจังไหนนี่
วันไหลเจอกันนะคะ บ่ป่าค่ะ มีแต่คนสวยๆนะคะ
เอาพัก จักร้อยหนึ่งแน่ นะ
รวมรวม
แม่นครับยินร่วมๆรถแม่จัดมารถร้อยหนึ่งค่ะ
รวมมาเลย
นี่เด็กชุดเซ็ตผัดผัก
โอ้ยอยากอายคนเด้ เอาเอาตลาดพี่น้อง อีเจ๊กล้องคือว่าอย่างนะ
เอากับมีแต่มึงเราอยู่ผู้เดียวแหม กูกับเบิ่งอยู่เนาะ
คนละล้านมาเนี่ย
ค่าแบบใหม่พัชรีด้วย
เขาเอาอย่างกันดิ
หน่อไม้
อันนี้ขายยังไงครับเนี่ย
สามถุงห้าสิบ
เด้อมาเนี่ยดีค่าดีค่าเด้อมาเนี่ย เอาจักล้านครับอยู่นี่
สองล้าน
อ่าเอาอีหยังมากก็ได้เห็นร้อยหนึ่งครับ
เป่าหัวให้แม่แน่แม่
โอ้โหมันมานเด้อแม่เด้อเอามันมาเด้อเอาสาธุครับถึกเลขน้ำกัน ไปไหว้ปู่น้ำกัน อืมนี่เออหิวเข่าบาด
หลายคน
อยากกินนี่ไหม
สิบบาทค่ะสิบบาทสิบบาท
กระเทยอย่างคือว่าแต่ครับครับเดี๋ยวนี้
จ้า
เออ
จะจะเลือกจะเลือกเอาแต่ตอนยังไงเลยแหม่
ไฟออกข้าวไทยรัฐเห็นจังไหนนี่
อันนี้เราดีเด่น จ้า สุขภาพแข็งแรงของเขานะคะเด้อ
ขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะมันมาน้ำกันไปบ้านไหลน้ำกันเด้อบอกอ้ายเด้อ
เออ อาจารย์เขาได้ อาจารย์เขาได้ไปทุกสงกรานต์
<laughs> สาธุครับเจอกันค่ะ
เดี๋ยวท้ายให้ก็ได้ได้
สงกรานต์คุณยายจะไปเต้นหน้าห้างนะคะ
อ่า ครับ ไปมวนน้ำกันเด้อสงกรานต์
ปิดร้านเราไป
แปดแก้วเด้อค่ะเอามั่วๆรดน้ำ
ครับไอ้เด็กน้อยเพิ่นว่าเอาหอยมาขายคอยสื่อคนเดียว
อ๋อได้เลยมาล่ะเอิ้นมาโอ้ อ๋อนี่แจกเงินก่อนเด้อนี่จ้าก่อนเออ เอาเด้อเอาเอาเป็นบ่นี่ เอาเป็นย่านเล็กน้อยย่าน ให้แล้ว เอาเงินเด้อ พี่น้องเด็กน้อยให้ เด็กน้อยให้ อันนี้คะ คะเลยแต่ว่า อันนี้ร้อยอันนี้ร้อยก็ได้เออ
แต่งย้ำคักบันไหนในเพียเขาถามเจ๊ก้องเกียรติมาไหมวะสันเอาแล้วกูแม่นไผ่สัน
โอ้เขาจำไม่ได้วะ
จำไม่ได้
โอ้
ผู้ไหนดิ
บางเทื่อก็อยากอายอยู่เด้ แต่ว่าคัน คันถึงหลายๆงวดก็สิมาทุกงวดแหละพี่น้องเออต้องทอนนะครับ ครับ สี่ถุงเลยล่ะก็เอาผักใส่มันลอยหนึ่งแม่
สองร้อยนะ
ยีกระเทยยังไม่มีเงิน
ขอบคุณค่ะแบบใหม่พัชรี
จะได้ตังค์จะได้ตังค์
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ค่อยอายไป เออไก่ยังไงแม่
ตัวละร้อย
อันนี้ได้เห็นอยู่อาจารย์
เขาจะไปกินยังไก่
ค่ะไปต้มชม
เขาจะเอาไก่หรือเอาปลาทูเอายัง
กันไก่
ไปมีไป
บ่เอาเอาตัวตัวนึงก็ได้แม่ เอาบักสมเลยก็ได้ เอาเอาบักสมร้อยหนึ่งนะครับเด้อ ยังแม่
แม่หัก
โอ้ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ ผมคืออายคนแท้
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
คนใหม่เนี่ยมาที่
เออ
ที่สอทอใช่ไหม
ไปหมวนด้วยกันพี่แหม่ม
เบอร์
อ่า
ได้บ่ได้วะเบอร์สิบ
เบอร์สิบครับ
โดนแบนบ่
ไม่เขียน
โดนแบน
ครับ
บ่โดนครับ
เป็น เอฟ ซี กันเฮงๆรวยๆขออนุญาตของตุ๊ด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 นั่นไงมันต้องคือจ้ะ
ขอบคุณครับ
นั่นไงสุดยอดเอาเอาสุดยอดสุดยอดเป็นกำลังใจให้นะคะ
ขอบคุณครับ
อันนี้สองเก้าแหม
เอาร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งเดี๋ยวจะครับแมน
พอดีลงตัวอาจารย์เหมาเลย
แม่เงียแตกเลยนะพี่น้องเลย โอ้อยากปิ้งไก่ ไก่ตัวละบาทครับแม่นี่ อ่าเอาตัวเดียวก็พอแต่ว่าบ่ต้องทอนเลย
ให้ร้อยเลย
ครับ
พ่อมีตูดบ่เนาะมากินตูด
ตูดมันเบิดจ้า
เหลือแต่ตูดฉันเนี่ยเธอที่กินมา ตูดไก่น่ะเบิดแล้ว
เมื่อก็นี่มาขาย
เอาบ่ต้องทอนแม่เอาล่ะอยากได้ปลาแดกบ่องเลยพี่น้องไปกินกับปิ้งไก่ สวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้เขาขอหนาเซเว่นน้ำมนต์เหรอเด้อค่ะตอนนี้ก็ เอ่อที่รถของพี่ดิวที่เราพันมาเกิดมันเอิญเจดิว <laughs> ของพี่ดิวที่เราพันมา มาแก้บนเด้อพี่น้องเมื่อกี้ก็ไปเมาตลาดซอยพ่อแม่พี่น้องแล้วเราได้เอารถกระบะมาใส่เอาของหลายๆบัดนี้เขาที่เขาเซเว่นให้อยู่คนบ่หลายแต่ว่าพนักงานเขาสิว่าเป็นอย่างนอบาทที่นี่เทือกก้อนก็เอาแป้งโหกหัวมาเด้อเจ๊กล้องเจ๊บอลเจ๊ทักก็เมื่อยแล้วเดี๋ยวนี้เออเริ่มหิวเขาแล้วแต่ละคนนะคะเด้อคันว่านาถืออีกสิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ซื้ออะไรก็ได้นี่ขอให้มีสี่ สี่ สาม สี่ สอง สาม สองแล้วก็สี่ ศูนย์ สี่ สาม สี่ สอง สาม สองกับสี่ ศูนย์ สามตัวมีสี่ สาม สองกับสี่ สาม ศูนย์ สี่ สาม สองกับสี่ สาม ศูนย์เม็ดเดียวสี่ สาม สาม สี่พี่น้องคันถืออีกผมที่ใส่สุดเจนี่ล่ะ คืนห้านน้ำปีไหมไทยเลยพี่น้องเอ้ยพยานนะครับแต่ว่าวันไหลเนี่ยบอกไปเลยคนประมาณหมื่นแน่นอนเยอะมากมายไก่กองเลยนะครับวันนี้ก็ พอหอมปากของพ่อเดี๋ยวเขาจะเข้าเซเว่นไปซื้อของตอนในเซเว่นเขาก็จะบ่ได้เฮ็ดคอนเทนต์อีหยังก็ซื้อของธรรมดาเนาะพี่น้องเพราะว่าก็ให้เกียรติสถานที่เพิ่นเนาะอ่านะครับพี่น้องอ่ะไปเดี๋ยวเขาไปกัน งามไหมครับรถพี่ดิวครับ นี่ครับแต่ว่าหกพีหนึ่ง นี่ครับที่ซื้อต่อจากพี่ดิวธีรพัฒน์นะครับ หนึ่งล้านบาทนะครับคุ้มค่าครับพี่น้องบิบบับบิบบับเลย เออ บิบบับบิบบับเลยนี่แหละล้านหนึ่งพี่น้องที่ปวดเอวกันเนาะบาท
นี่ครับล้านหนึ่งนะครับพี่น้องโอ้ยคุ้ม
ครับครับ
คุ้มสุดคุ้มนะครับ
ซื้อที่ยังกินเลยละเขาเขากับเขาไปซื้อแล้วเขาก็ไปเซเว่น
สาวๆแบบเราต้องซื้ออะไรวันนี้ ฮะ สาวๆแบบเขาต้องซื้ออย่างนี้
เราขาว
เรา
เป็นฟังมีเราขาย คือจะหลอกปลา
สวัสดีค่ะ
อาจารย์น็อตสวัสดีค่ะ
เอาไปไหน
ยังยังจิตจำได้หรือเปล่า
เป็นไอ้ได้เลยได้เลย
มันมาแก่บนมาถึงเลข
จะบอกพี่ไอ้ เอาพี่น้องกินยังกินยัง
เฮ้ยสาวๆอย่างเราก็ต้องหาอะไรสวยงาม
เออสาวๆเดี๋ยวเขาแล้ว
โอ้ย
นี่ผมบอกเลยหนวด
เฮ้ย ฉันมาสร้างโลก
เอามาใส่พี่ก็ได้เอามาใส่พี่ไล่กินไล่กินเลยพี่ก็เมาซิ
อืม
เอาพี่ก้องเจ๊ก้อง
บออันนี้ขนบ่สวย
นี่นี่ค่ะ
ต้องอันนี้
เจ๊ก้อง
อันนี้ขนบ่สวยอันนี้
มันขนมันแน่นี่
เฮ้ยอันนี้ใส่
อาหารไหม
โอ้ย
มาครัว ขาวมากเลย
เจ๊ก้อง
จ๋า
ออกไปก่อน
เอา ออกไปก่อนได้ป่ะ
โอ้ยก้อนอาจารย์โอเคโอเค
เงินมา
เอาไปก้อนบ่ไม่ไหวเด้อ
หมายถึงให้ออกเงินไปก่อน
เอาเอาเอาออกออกมาก่อน
ออกก้อนแม่ออกมาเลยแม่เจ๊
ออกเงินนี่เนี่ยมันมีนะนี่
มาต้มหยังเธอไปอยู่หั่นล่ะ
มาอีห่านี่เนี่ย ก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ได้เลยจ้า ไอแกนขา
เขาหามบอกคำหนึ่งเรื่องมาลั่น
แม่นบ่นี่ เจ้า
ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้สำหรับการแก้บนหากสิ่งไหนที่มันปฏิกิริยาไหนที่มันไม่เหมาะสมต้องกราบขออภัยนะครับ ไม่ได้มีเจตนาใดๆทั้งสิ้นนอกเนื่องจากเราได้ทำการบนปู่ไว้เราก็ต้องทำการแก้บนตามสัจจวาจา เพราะว่าเดี๋ยวงวดหน้าปู่จะได้ให้อีก งวดหน้าปู่จะได้ให้อีกพี่น้องเดี๋ยวงวดหน้าทุกคนก็รู้แล้วว่าอาจารย์บนอะไรเดี๋ยววันไหลสงกรานต์เนี่ยคนมาเป็นหมื่นนี่เดี๋ยวขึ้นเวทีให้เลยถ้าสำเร็จนะครับเนาะงวดหน้าก็จะมีสี่ สาม สี่ สอง สาม สองแล้วก็สี่ สี่ สาม สอง สี่ สาม ศูนย์ประมาณนี้แหละพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกคนขอบคุณ FC ที่ติดตามนะครับเนาะขอบคุณมากๆนะครับ ไปแล้วครับนะครับเลยบอกแล้วอยู่
เจเจยังแน่นี่
เปล่าครับเจบอลเปล่าน้ำเมีย
เฮ้ยอาจารย์ มีมีเจไหนก็ไม่รายงานตัวเลย
นี่ในนี้มีเจบอล
เจบอลช่องช่อง
เจบอลอ่า
ช่องอะไรครับ
วังปู่อนันตนาคราช
อ่
วังปู่นันตา
ครับ
า
ก็ละโอ้ยอยากอายชื่อวังเด้
เออ
อ่าเจเจนอตตี้เจทักลี่
เจทัก
เฮียก้องพาปังค่
สวัสดีฮะสวัสดีฮ
บ่าวทักก้อ
ะ
ะ
ง
บ่าวบ่าวทักษิณเจ๊
บ่าวทัก
สวัสดีครับฝากด้วยนะ
ก้องครับเจ๊ก้องบ่าว
เจ๊ก้องค่ะเจ๊ก้องพา
ครับ
ช่องช่องอะไรครับ
ปังค่ะ เฮียก้องพาปังครับ
โอ้
ฝากด้วยนะครับช่องบ่าวทักษิณจานนอตตี้และช่องเล็กๆตะมูตะมีนะครับยอดวิวนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไปแล้วเดี๋ยวคลิปหน้า
ฝากติดตามด้วยนะครับเด้อ
เดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับ
ครับ